สวัสดี
ไม่โทรมาเลยดิ
ชาว Socialcam
ป้าไม่โทรหาเหรอฟิล
ตอนนี้อยู่บ้าน
ฮะ
ไม่โทร
เออไม่โทรเลยเหรอ
อืม อยู่กับแม่ อยู่กับยาย อยู่กับหมา
ยายจะสวยแบบนี้
อยู่กับน้อง ดูดูหน้ายายบอก เขากำลังท้องอะ ลูกหมาสวยเชื่อดิ ดูกับข้าวด้วย กินข้าวกันเปล่า กินข้าวกันเปล่า กินก็กินผ่านเนี้ยแหละ ไม่ให้กินหรอกเปลือง นี่ มันดูน้องกันน้องนั่งทำกันบ้านอยู่ นี่แม่ แม่ แม่นะ แม่หน้าบ้านมันดูเว้ย
ตีไปหมดตัวเองดีอยู่คนเดียว
นี่มาดูน้องนะ นี่น้อง
สวัสดี
สวัสดีไร
สวัสดีชาว Socialcam วันนี้เราก็ยังมาถ่ายรูปเกี่ยวกับ The Field กาฟิลพระรามสองสุดขี้
เสือกเว้ย
ขี้จุเบบี
มา
ขี้จุเกลตาขี้จุ
ดูน้องคนนี้นะ น้องน้องคนนี้ปากดีมาก นี่ บิวมาอัดดิเร็ว
มาไม่อาบแม่อาดให้แล้ว
มา สวัสดีกัน น้องเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
สารศาสตร์ครับผม
นี่ก็ พี่น้องกันหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันหรอก พี่สวยกว่า
อืม
น้องแนะนำตัวหน่อยดิ สวัสดีอะไร
สวัสดีชาว Socialcam วันนี้ผมก็กำลังทำการบ้านผมชื่อบิว ชื่อจริงชื่อปฐมพรนามสกุลวณิชยางกุลานนท์อยู่ป สี่ทับเจ็ดที่ชื่อชื่อชื่ออุตสาหทัพโพชา ขอบคุณครับ
เล่นกล้องด้วย เนี่ยนะครอบครัวเรากวนติ่งอย่างแหละ อืม นี่ อีกคนหนึ่งหมาหมาบาสอุ้ยเฮีย
เจ็บ
ดูนี่ดูนี่ หมาวิ่งหนีกล้อง หมาหาย
สวัสดีครับกินบ้าง
เดี๋ยว ดูเนี่ยให้หมาหวัดดีให้ดู บาสมา นี่มา
มาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับแม่ก่อนเร็ว สวัสดีครับไม่รู้สวัสดีครับทำไง
เห็นป่ะ นี่ หมาก็หวัดดีเป็นเว้ย แล้วบอกเราครอบครัวเราไม่ธรรมดาเนี่ย เด็กน้องก็กวนตีนเว้ย หมาก็หวัดดีเป็น ส่วนน้องคนนี้ ไปไหนแล้วมานี่ มานี่มานี่ ดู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  มา
อร่อยว่ะ
เหมือนกันไหมผมอะ ไม่เหมือน
หนูสั้นกว่าแต่กูยาวกว่า
บ๊ายบายยัง
อร่อยว่ะ
บายบาย
ไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่
หิวยัง
คิดถึงแฟน แฟนเฮีย ถ้าแฟนไม่ทำงานจะบอกเลิกแฟนเข้าใจไหม
เจ็ดโมงเอ้ยเจ็ดโมง
บ๊ายบาย ไปแล้ว
เพิ่งทุ่มเอง หิวอ่ะ
ปัญหาเรื่องชู้สาวไหมมีแฟน